ก็โอเคสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมต้านะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อ CryptoGuards นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนรับ AirDrop นะสำหรับสายฟรีที่แบบเอออยากหาทุนอยากหาอะไรเล่นนะครับ ก็เกมนี้เดี๋ยวเกมนี้ยังไม่เปิดตัวนะ แต่ว่าตอนนี้มี AirDrop มีอะไรสำหรับสายฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรับ AirDrop นะกดลิงก์ AirDrop ข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วย แล้วก็เออจะเข้าพวกอันนี้ง่ายขึ้นนะครับ ก็กดเข้ามามันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ กดตามลิงก์ AirDrop ข้างหน้าผมนะ ก็จะเข้าเป็น Telegram นะครับ แล้วก็กด Start ไปเลยครับผม พอกด Start แล้วเนี่ยมันก็จะมีอันนี้นะครับ มันก็จะให้จอย Telegram ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจอยไปละ แล้วก็เออจอย Telegram กรุ๊ปนะครับเนี่ยครับ ก็กดจอยจอยกรุ๊ปไปเลย โอเค เสร็จแล้วก็กลับย้อนกลับมาดูนะ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็จอย Crypto City อันนี้ อันนี้คือจอยหมดแล้วนะ จอยเสร็จแล้วก็ทำไงต่อวะแล้วก็กดเช็คนะครับ โอเค กดเช็คเสร็จมันก็จะให้ใส่ captcha นะครับ ใส่ captcha ให้ถูกต้องนะ ผมขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างยากนะสำหรับการมันกันบอทหรือว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่ครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะ กด Join AirDrop ไปนะครับ เนี่ย พอกด Join AirDrop เสร็จปุ๊บ มันก็จะให้แบบ submit my detail นะครับ เนี่ย เริ่มแรกก็กดตัวนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กดเรากด join Telegram หมดแล้วใช่ปะโอเค ก็กด done ไปครับผม กด done มา มันก็จะให้เป็นเอ่อ follow on Twitter นะ แล้วก็แชร์นะครับ เนี่ย กดเข้าไปนะครับ คือไปแชร์อันนี้แล้วก็แท็กเพื่อน สาม คนนะ ผมเออแชร์ตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์อะไรวะเนี่ย ดูดูก่อนนะ อ๋อ follow tweet แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ แล้วก็แชร์โพสต์ปักหมุด ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด retweet กดเขียนทวิตไปแล้วก็แท็กเพื่อนนะครับ แท็กเพื่อน สาม คนนะ แล้วก็ผมขอแนะนำว่าเพื่อนที่แท็กนะครับ ต้องเป็นผู้ติดตามของเราหรือว่าผู้ที่เราติดตามนะครับ หรือต้องเป็นเพื่อนนั่นแหละ โอเค ผมก็จะหาคนที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ผมก็ไปติดตามเขานะสำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถแลกกันข้างล่างได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าเออต้องเป็นคนที่เราติดตามแล้วก็เขาติดตามเรากลับด้วยนะ อันนี้ก็น่าจะครบองค์ประกอบของเขานะครับนี่ครับ ผมก็แท็กเพื่อน สาม คนนะ ไม่ไม่ต้องแท็กตามผมนะครับ อันนี้ก็แท็กเพื่อนของคุณได้เลยนะครับในทวิตนะสำหรับใครไม่มีก็แลกเปลี่ยนกันข้างล่างเอานะครับ แล้วก็กดทวิตไปเลย โอเค อย่าลืมกด follow เขาด้วยนะครับ โอเค กด for follow เสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาในนี้นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าให้เอาลิงก์ทวิตของคุณเนี่ยมาแปะใส่นะครับ เนี่ยตัวอย่างลิงก์ทวิตนะ แล้วมันดูตรงไหนวะเนี่ย ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ นี่หรือเปล่า นี่ครับ ก็แบบนี้ก็ได้ โอเคทำไมมันไม่มี อ๋อ แบบนี้ได้ใช่ปะโอเคครับ แบบนี้ได้ แล้วก็กด join Discord นะครับ join Discord ก็กดอันนี้ไปเลยนะ ตามเขาไปเลยนะครับ ก็คือวิธีทำเนี่ย วิธีทำง่ายๆนะ เราใครที่ทำไม่เป็นก็ผมทำให้ดูอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าอันนี้คือมันขึ้นนานนะ ผมแนะนำว่าให้เปิด Discord มาก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ มันก็จะเด้งเปิดสำหรับใครที่ Discord ไม่เด้งนะ แนะนำให้เปิด Discord ก่อนค่อยกดลิงก์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็รอก่อนนะ พอเสร็จปุ๊บมันนี่ครับ CryptoGuards แล้วก็กดเสร็จสิ้นไป แล้วก็กดเลื่อนลงมาอ่านกฎนะครับ อ่านกฎแล้วก็ยอมรับกฎแล้วก็กดส่งไปนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นการเข้า Discord เขาแหละ มีข่าวสารอะไรก็จะมา น่าจะมาอัปเดตในนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่าให้เอาชื่อใน Discord เราเนี่ยมาแปะใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างมานะ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ชื่อ Discord ผมเนี่ย เออ ผมดูตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูโปรไฟล์ก่อน เปิดใช้งานโหมด stream ทำไมมันขึ้นวานี้วะเนี่ย ชื่อผู้ใช้ของฉันดูยังไงวะ โอเค ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ต้องแบบนี้เอานะครับ อืม ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือเป็นชื่อผู้ใช้ของ Discord เลยเหรอ ผมเคยทำมันมันไม่ได้ทำแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตตีกับระบบก่อน พอดีว่าผมลืม ใช่เปล่าวะ เดี๋ยวลองดูนะครับ username แบบนี้เหรอ เนี่ยครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ โอ้ ผมจำได้แล้ว กดคัดลอกตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ย กดคัดลอกชื่อเราตรงนี้นะ มันก็จะเด้งมาให้เราแบบนี้นะครับ โอเค เราก็กดส่งไปเลยนะครับ พอกดส่งไปเขาบอกว่า follow on YouTube Facebook นะครับ เออ แล้วก็เอาลิงก์ Facebook ไปให้เขาด้วยนะ ก็กดติดตามไปครับผม ติดตาม กดถูกใจ กดติดตาม โอเค ติดตาม แล้วก็ย้อนกลับไปที่หน้า Facebook ของเรา กดตรงโปรไฟล์นะครับ นี่ปุ๊บ แล้วก็กดอันนี้ แล้วก็ใส่ไปครับผม paste ใส่ โอเค แล้วก็เออบัญชีของเออ MetaMask นะครับ MetaMask ก็เป็นตัวนี้นะ แต่ว่าผมจะไม่เอาของบัญชี Trezor นะครับ ผมจะเอาบัญชีปกตินะใส่ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องพยายามแฮกนะ ไม่มีหรอกมีแต่ บี เอ็น บี เล็กๆน้อยๆครับผม เสียเวลา อันนี้ก็เป็นเอาของ Trust Wallet ก็ได้หรือว่า MetaMask ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นต้องเป็น Chain บี เอส ซี B บี พี ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้เป็นของ MetaMask ที่ว่าเป็นมันเป็น Chain บี เอ็น บี น่าจะโอเคกว่านะ แล้วก็สะดวกสำหรับเรานะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับ ก็มันจะ random นะครับ สามสิบ คนหรือเปล่า เอ้ย สามพัน หรอวะ คืออะไรวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ น่าจะ random สามพัน สิทธิ์นะครับ แล้วก็อีก หนึ่งร้อย สิทธิ์เนี่ยจะให้คนที่เชิญเพื่อนสูงสุดนะ ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ CryptoGuards นะครับ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะ แต่สำหรับใครที่อยากทำนะครับ ก็ลิงก์ผมแปะไว้ให้แล้วอยู่ข้างล่างนะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับ ก็โอเคก็มากดตรงนี้ได้นะ ถ้าเกิดว่าจะเชิญเพื่อนต่อนะครับ ก็กดตรงนี้ เฮ้ย หรือว่ากดคัดลอกไปเลยวะ กดคัดลอกไปเลยก็ได้นะครับ กดคัดลอกไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะ แล้วก็ไปโพสต์ตรงไหนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เฮ้ย อันนี้เราทำไปแล้วนี่หว่า ทำเสร็จแล้วมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าผมจะทำเสร็จหมดแล้ว ถ้าทำเสร็จหมดแล้วทำไมมันต้องมีอันนี้เลยวะ อันนี้คือ you are the user but already อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูก่อน อันนี้ account มันมันไม่มี balance หรอวะ โอเค ได้ละ ก็คือต้องกดคำว่า account นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ อันนี้ก็จะขึ้นว่าเราเชิญไปแล้วกี่คนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นยอด เฮ้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นเป็นคนหรือว่ามันจะขึ้นเป็นเหรียญ CryptoGuards นะครับ เพราะว่ามันจะได้คนละสองดอลลาร์ CryptoGuards นะ อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะ ส่วนลิงก์เชิญเพื่อนก็ตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนให้ผมนะ ลิงก์ผมแปะไว้แล้วอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใครที่อยากทำแบบไปเชิญเพื่อนต่อนะครับ ก็สามารถเอาลิงก์ตรงเนี้ยไปเชิญเพื่อนต่อได้นะ ให้มันเป็นของเรานะครับ เราก็จะได้รับสิทธิ์ มีโอกาสรับสิทธิ์เพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกที เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมต้นน้ำครับ แล้วก็คนเนี่ยสนใจเยอะมากนะครับ โอกาสได้ก็ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่เชิญเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็ยังมีสิทธิ์ได้เยอะขึ้นถูกปะก็ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดพลาดไปขอกราบขออภัยด้วย เพราะว่าผมอาจจะยังไม่ชินหรือว่าอาจจะหลงๆลืมๆในระบบนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ กดกระดิ่งให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าน่าจะมาอัปเดตรายได้พวก CryptoCar แล้วก็คริปโต Bomb นะครับที่ผมลงไปนะ เพราะว่าผมลงทุนไปเพิ่มนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปนะ ตอนแรกผมก็มีอยู่ หก ตัวใช่ป่ะ แต่ผมก็ไปแอบไปสุ่มเพิ่มอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ตัว เอ้ยห้าตัวแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมีกี่ตัววะตอนแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ๋อ นี่ครับ เราก็ไปสุ่มเพิ่มอีกสี่ตัวตอนแรกนะมัน มันมีอยู่ประมาณ หก ตัวนะครับผม สี่ โอเค ใช่ ตอนแรกมันมีอยู่ หก ตัว มันมีถึงแค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ไปแอบสุ่มเพิ่มนะครับ ตั้งแต่กบฟ้าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ที่ผมสุ่มเพิ่มมา ก็แรกของผมก็ไม่มี เออ เพิ่มอันนี้นะครับ เพิ่มทางเขียวนะ แล้วก็ทางฟ้าก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามีตีกระจายกับว่าตีกล่อง เอ้ย ตีกง damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ้ย damage บวก ห้า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเพิ่มให้มันครบ สิบห้า ตัวนะครับ อันนี้ก็ฝากทุกคนติดตามผมไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการหาเงินนะครับ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ใครชอบก็กดไลค์กดติดตาม ขอย้ำอีกทีนะ อย่าเพิ่งรำคาญ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปละ สวัสดีครับ